ดีครับผมวันนี้
สว่าง
ครับ
แคมเปญของลิน
ครับผม
เป็นไงบ้างครับได้มาร่วม
ก็รู้สึกเป็นเกียรติแล้วก็ดีใจมากปกติเห็นแบบว่าแบรนด์รินเป็นแบรนด์แฟชั่นสำหรับผู้หญิง แล้วก็ปีนี้ก็มีของผู้ชายมาด้วยครับผมก็เป็น ลายของผู้ชาย แล้วก็มีของเยอะมากครับผม แล้วก็เป็นของที่เรารู้สึกว่ามันมีความ
อืม
modern unisex ด้วยในตัว แล้วมันมีความแบบสำหรับผมมันรู้สึกว่าตะโกนมากเลยนะ แต่ว่าโลโก้มีโลโก้ใหม่ด้วยอะไรเงี้ยครับผม
อ่า อืม
รู้สึก enjoy มากครับผม
อืมอย่างที่ของเราคือเป็นกระเป๋าของผู้ชายใช่ไหมคะ
ใช่กระเป๋า
เป็นคอลเลคชันใหม่ไหม
โชว์ได้นะคะ
โชว์กระเป๋า เป็นคอลเลกชันใหม่ครับผมก็เป็นคอลเลกชัน Fall นะครับผม สองพันยี่สิบห้า นะครับผมสำหรับผู้ชายเห็นไหมฮะไม่
เออเท่มาก
ใช่ฮะ
ซึ่งเรารู้สึกว่ามันสไตล์เราด้วยใช่ไหมคะ
โอ้ยจริงๆ ผมรู้สึกว่ามันมีความแบบว่ายูนิเซ็กและมีความแบบไม่ casual จนเกินไปเงี้ยเรารู้สึกว่ามัน
อ่า
mix and match ได้หลายลุคด้วย
อืม
ซึ่งมีเยอะมากฮะไม่ไม่ว่าจะเป็นรองเท้าหรือว่า card holder หรือว่ากระเป๋าแบบเป้ใหญ่
อืมมีเล็งๆในร้านบ้างไหม
เลงๆในร้านไหมจริงๆผม เห็นนาฬิกาผู้หญิง
แน่
ซึ่งผมว่าผู้ชายก็ใส่ได้เพราะมันมีความแบบสวยด้วย
อืม อ่าเพราะเราก็สายแฟร์อยู่แล้วใช่ไหมคะ
ใช่ โอ้ยชอบมากฮะชอบแฟชั่นมาก
อืมอ่ะฝากคอลเลคชันของลินครับผม
ครับผมก็ฝากคอลเลคชันของรินด้วยนะฮะ เดี๋ยวนี้เขามีแบบลายของผู้ชายแล้วนะครับผมก็ฝากด้วยครับผม LYN Fall สองพันยี่สิบห้า นะครับผม
อืม
อ่า
feedback ซีรีส์ครับ
ครับ เป็นไงฮะ
ล่าสุดอ่ะ
มันร้อนแรงนะคะ
เห็นมีคนแซวว่าแบบ
ตายแล้ว
ห้องศิลปะคือยังไงเอ่ย
มันร้อนไหมคะ
ชลัน Art Room ครับผม
อ่า
ว้าว
ก็ตามชื่อเลยก็เป็นห้องชลันที่มีความ art
อ่า
ใช่ครับผมเพิ่ง <laughs> เพิ่งจริงๆจริงๆเพิ่งอัด react ไปตอนเช้านี้เอง
อ่า
เออเพิ่งดูแบบว่าตาเนื้อแบบเต็มเต็ม
อ่า
เป็นยังไงคะ
ใช่ว่าเพิ่งมีเวลาดู ก็หลบหลังโซฟาครับผมแล้วก็รอดู react เลย
อ๋อ เราก็ไม่กล้าดูใช่ไหมเราก็เขิน
เขินเขินเวลาดูแบบเขินมากยิ่งแบบเวลาดูกับแฟนคลับยิ่งเขินเลย
อืม
ใช่
อืม
เพราะฉากนี้คือหลายๆคนบอกว่าห้องศิลปะไฟลุกเลย
อืม
ไฟไม่ลุกนะ ก็ยังปกติถ้าไฟลุกก็ไม่น่าอยู่ตรงนั้นกันได้แล้ว
เออแสดงว่ามัน
อ๋อ
เราก็ต้องวิ่งหนี
ต้องมีลุกมากกว่านี้ แสดงมันจะมีมากกว่านี้ใช่ไหมคะ
จริงๆผมผมมีความรู้สึกว่า ผมรู้ว่าจะตัดออกมาใช้เยอะ
อ่า
อืม
จริงๆมันมีมากกว่านี้อาจจะมีเซอร์ไพรส์อะไรอนาคตหรือเปล่า
อ๋อ
หรือว่า อี พี สิบสาม สิบสี่ หรือเปล่า ที่ห้องชายคณินหรือเปล่า
อืม
แล้วตอนถ่ายมันไม่
แต่จริงๆจริงๆมันมีหลายซีนมากเลยนะฮะทุกคน
เราเราดูตอนเราดูตอนนี้ตัดมาแล้วมันเขินแล้วเวลาเราดูตอนถ่ายจริงมันไม่เขินหรอพี่ซี
โอ้ยตอนตอนตอนถ่ายจริงเขินไหมก็มีเขินบ้างแต่ตอนถ่ายจริงๆเราแบบต้องโฟกัสมากเราใช้เวลามาก
อ่า
ลูกทีมก็ช่วยกันเต็มที่หนูก็เต็มที่ทีมก็เต็มที่ฮะเพราะว่าทุกอย่างมันใช้เวลาถ่ายแบบมันหลายมุมมาก
อ่า
ใช่แต่
อ๋อแสดงว่าหลายเทคเลย
ทำไมแบบว่าถ่ายสี่ห้าชั่วโมงทำไมมันเหลือแค่เนี้ยอะไรเงี้ย
อ่
อ๋อ
ลูกคุยกับหนูอะไรเงี้ย
า
อยากให้เต็มมากกว่านี้เหรอคะ
เฮ้ยเรา
ฮะ
อยากให้แบบออกมา on air มากกว่านี้เหรอ
ก็ก็แล้วแต่ผู้กำกับครับผมจริงๆผมว่ามันเยอะแล้วฮะ
แค่ซีนนี้แค่ซีนนี้ถ่ายห้าชั่วโมงเลยเหรอคะแค่ซีนเดียว
ใช่ใช่ใช่มันเยอะมากฮะใช้พลังงานมากแล้วก็คนมุมกล้องอะไรเงี้ยอะไรอย่าง
อ๋อ
จริงๆเป็นเป็น love scene ที่หนักที่สุดตั้ แต่เล่นมากับน้องเลยไหมคะ
ดุเดือดที่สุดเลยไหมดุเดือดที่สุดเลยไหม
ถูกดุเดือดที่สุดในชีวิต
อ๋
อื
หนู
อ
ม
ก็น่าจะดูเดือดที่สุดในชีวิตครับผมเพราะว่า มันมีมันมี ประมาณสามครั้งเนาะมันก็จะมีไต่ระดับความรู้สึกของตัวละครไปครับ
อ่
อ่า
ผมว่าจะเป็น love scene แบบไหน
า
ล่าสุด
แต่จริงความ art นี้แบบว่าต้องยกนิ้วให้แต่แบบมุมกล้องหรือว่าสกอร์เพลงที่ทำให้เคลิ้มตอนแรกผมแบบยังไม่ได้แบบตั้งใจฟังสกอร์ไงพอสกอร์มันแบบว่า
ค่ะ
มีความแบบลุ้นลุ้นเสร็จระทึกแล้วก็ระทึกเสร็จมีความเบามีความ soft มีความแบบหนักเบาแบบ ไหลไปตามอารมณ์ไงครับผม
นี่เหลือจะพีคกว่านี้อีกไหมคะ
จะ peak กว่านี้ไหม
เหลือกี่เลเวล
<laughs> ต้อง
อ่า
อืมคิดว่า peak กว่านี้ไหมสำหรับผมว่า peak กว่านี้
อืม
ใช่ peak กว่านี้ในหลายเรื่องนะ ไม่ใช่แบบความสัมพันธ์ของคณินกับชลันอย่างเดียวครับผม
นึกว่าฉาก love scene จะพีคกว่านี้มีมีพีคกว่านี้อีก
ต้องรอดูเราไม่ spoil
ไม่ spoil
และนี่สี่ห้าชั่วโมง
แล้วน้องเขาว่าไง
อืมว่ายังไงบ้าง
น้องเขาว่าไงพี่ซีกับฉากนี้ที่ออกมา
น้องเขาว่าไง
ใช่
เขินวันนี้ดูนั่งอัดเรียเขินตัวบิดไปหลังโซฟากันใหญ่เลยก็ชะโงกหน้าแล้วก็แบบไอ้ไม่อยากดูแล้วเขิน แล้วก็นึกถึง feel ตอนแบบว่าดู react กับแฟนคลับ
เออ
อืม
ใช่
เราเข้าใจแฟนในมุมของแฟนคลับแล้วใช่ไหม
โอ้ยตอน ก็ตอนนั้น
เข้าใจหัวอกยังคะ
ก็ตอนนั้นแบบ เขาเรียกว่ามือไม้สั่นแล้วก็แบบเขินแล้วแบบ เหนื่อยอ่ะหายใจแบบติดติดขัดอ่ะเออแล้วก็นึกถึงวันที่ไปดู
เออ เออเออ
React อี พี เจ็ดครับผมตอนนั้นแบบหนูไม่มีที่หลบเลยทำไงดีอะซ้ายก็มีคนขวาก็มีคนหันหลังก็ยิ่งเห็นคนมองหน้าอะไรเงี้ยก็เออก็เข้าใจ
เออ
มีมีอ่าน feedback บ้างไหมคะที่เป็นแฟนแบบ cap มาใน X อะไรอย่างเงี้ย
อ่านอ่านอ่านจริงๆผมรู้สึกว่ามันเป็นการแสดงความรักเนาะแล้วก็ production เขาแบบจัดเต็มอยู่แล้ว
อืม
มันก็แบบมีหลายมุมมองนะฮะแต่เรารู้สึกว่าส่วนใหญ่เป็น feedback ที่ดีมากเลยนะครับชมเรื่องภาพหรือว่าความรู้สึกของตัวละครอะไรเงี้ยครับผมจริงๆก็เป็นซีนที่ยิ่งใหญ่ที่ใช้พลังงานเยอะมากเพราะว่ามันเรารู้สึกว่ามัน
อืม
มันผนวกกับทุกทีมจริงๆอ่ะมันใช้แบบความรู้สึกมันใช้ความเชื่อใจไม่ว่าตัวหนูเองเฮียตัวพี่ออฟเองหรือว่าตากล้องเองอะไรเงี้ยเราต้องช่วยกันให้มันแบบว่าออกมาให้สวยงาม
อ่า
craft งานมาแบบมากที่สุด
อย่างพี่ซีบอกมันเยอะที่สุดแล้วมันข้าม safe zone มากกว่านี้ไปแล้วต่อไปมันจะ up level อีกไหมคะหมายถึงว่าเรื่องอื่นๆที่จะรับ
หมายถึงเรื่อง
เรื่องอันเนี้ย ค่ะ love scene
love scene love scene love scene
จริงๆเรารู้สึกว่าก็ไม่เคยเล่นกับใครขนาดนี้อะไรเงี้ยคิดว่ามันก็ไม่น่าจะมีใครมาเล่นขนาดนี้หรือว่าเชื่อใจกันมากขนาดนี้แล้วจริงๆเพราะว่าเรารู้สึกว่ามันต้องเชื่อใจกันมากเลยนะที่แบบว่าแบบ
อ่า
จริงๆถ่ายจริงมันเยอะกว่านั้นมากอะ
อ่
อุ้ย
<laughs> มันเยอะกว่านั้นมากแต่แบบ
า
ก็ปล่อยไปตามอารมณ์แล้วแบบตัดเขาตัดใช้อะไรเงี้ยครับผม
มีมีพูดคุยกับน้องก่อนถ่ายไหมคะว่าแบบเออจะเอาเอยจะเล่นยัง
จะเล่นยังไงจะ
ประมาณไหน
ไงจะถ่าย
จริงๆเขาก็มีกำกับบ้างแล้วก็ปล่อยไปตาม feel บ้างอารมณ์บ้างอะไรเงี้ยครับผมบางทีแบบ มันนานไปช็อตผู้กำกับก็อาจจะแบบว่า พูดมาอะไรเงี้ยฮะเออ
การทำงานด้วยกันมันทำให้รู้ใจกันแล้วด้วยหรือเปล่าเวลาเล่นมันก็เลยแบบไหลลื่นเลย
ด้วยด้วยมากๆครับผมตั้งแต่ตั้งแต่นิ่งเฮียนะครับผมเรารู้สึกว่ามันมันสำคัญมากเลยนะเรามันมันเป็นความเชื่อใจ หลายอย่างอะอยู่กันมาแบบนานแล้วเราเชื่อใจแล้วเราสบายใจที่เล่นด้วย
อือฮึ
อืม
หลังจากนี้แอบหวั่นไหมคะว่าแฟนจะอยากเห็นที่มันไต่ระดับมากกว่านี้ไปเรื่อยๆเรื่อยๆ
แบบ
ทุกคนมันมีหลายเรื่องนะจริงแล้วอ่ะเออตอนนี้ก็
เรื่อย
อี พี สิบมันก็แบบว่า เริ่มละ
ตาม character เริ่มไป
มีอะไรความรู้สึก แต่ละตัวละครเริ่มแบบว่า เผยแล้วว่าเราเป็นคนยังไง เจออุปสรรคอะไร มันเริ่มมีการเมืองเข้ามา มันเริ่มมีความรู้สึกความสัมพันธ์เข้ามา ความรักแบบไหน รูปแบบไหน ความห่วงแบบไหนอะไรเงี้ย เรื่องแบบ ชนชั้น หรือว่าความรักต่างเพศอะไรเงี้ยมีมีหมดนะครับผมหลังๆก็น่าจะมันมากกว่านี้
อื
feedback เราโอเคใช่ไหมคะกับผล
ม
เฮ้ยดีดีมากจริงๆผมรู้สึก
ตอบรับที่ผ่านมาตั้งแต่ออกออกอากาศ
inter fan เยอะขึ้นมากเลยครับแบบว่าเสพในซีรีส์เรารู้สึกว่าอย่างที่บอกอยากให้เป็นเรื่องที่เป็นซอฟต์พาวเวอร์ของไทยด้วย แล้วก็พี่อ๊อฟก็ลงทุนแบบโห เพิ่งคุยกันวันก่อนน่าจะเกินร้อยล้านไปร้อยยี่สิบอย่างเงี้ยนี่บอกจริงเหรอพี่อะไรเงี้ย
อืม
รวมๆแบบว่าเบ็ดเสร็จทุกอย่างแล้วคิดในใจกำไรจากไหน
<laughs>
<laughs> ใจใหญ่ใจถึงอะไรเงี้ยเออ
เออคือเสียเสียชื่อไม่ว่าชนะไม่ได้เลย
ต้องไปถามพี่ออฟ
เออ
เออ
ครับผม
แต่เราก็ถือว่าคุ้มค่าใช่ไหมซีกับการที่แบบว่าเขาลงทุนขนาดนี้เพื่อแบบ quality ที่มันออกมาขนาด
โหจริงๆสมมติถ้า ปกติที่เคยเห็นลงทุนหนักขนาดนี้คือไม่ใช่แค่ แค่แค่บริษัทเดียวอะ
เออ
มันจะมี partner หรืออะไรมา collab ด้วยหรืออะไรแบบว่าให้ทุนมาอะไรเงี้ยแต่นี่เป็นทุนของพี่อ๊อฟเองก็เจ๋งเจ๋ง
เออ เออ
ฟอร์มทีมขึ้นมาแล้วก็โหเขาเรียกว่าอะไรอะทุกคนตั้งใจมาก
ค่ะ
เหมือนเป็นปริญญาเอกของตัวเองแต่ละทีมงานอะไรเงี้ยเออ
เออ
อ่ะฝากติดตาม อี พี ที่เหลือนะคะ
ครับผมก็ฝากติดตามข้ามฟ้าเคียงเธอ The Next Prince นะครับผม อี พี ที่เหลือด้วยเหลือ สี่ อี พี สุดท้ายแล้วนะครับผมมาดูกันว่าจะมีเรื่องราวอะไรให้ตื่นเต้นหรือว่าหักมุมแบบไหน ตอนจบอาจจะไม่ใช่อย่างที่ทุกคนคิดหรือเปล่า ไม่จบในนิยายหรือเปล่า หรือว่าจะมีอะไรที่รู้สึกว่าพลิกล็อกหรือเปล่า ก็เดี๋ยวติดตามกันนะครับผมฝากได้ไหม ที่ไหน
แล้วก็ฝาก
ผักลิน
อืม
อ่ะ
ทางช่องวันครับผม
เออ
ทางช่องวันนะครับสามสิบเอ็ดนะครับผมเวลาสามทุ่มครึ่งนะครับแล้วก็ uncut ที่ ไอ ซี อี นะครับผมเวลาสี่ทุ่มครึ่งครับผมแล้วก็ขอบคุณแฟนๆทุกคนอีกครั้งที่แบบช่วยปั่นเทรนให้ทุก week ถึงหนึ่งล้านอะไรเงี้ย
อืม
ก็ดูตาม feedback ทุกอย่างอะไรเงี้ยรู้ว่าทุกคนเหนื่อยแล้วก็แบบว่าปั่นเทรนอะไรเงี้ยแล้วก็แบบทุกคนเป็นกลุ่มก้อนที่น่ารักมากที่ให้พลังงาน หากให้แบบว่าซีรีส์แบบมีชื่อเสียงมากขึ้นหรือว่าซีรีส์เรื่องนี้มีคนเห็นมากขึ้นก็ขอบคุณแฟนๆทุกคนมากๆครับผม
โอเค
อันนี้ งาน
เราไหมเราเรื่องเพลงใช่ไหม
เรื่องเพลงที่เห็นปล่อยเพลง
เพลง โอ้ยเพราะมาก เป็นแบบ ไม่ไม่ได้ซิงเกิลใหม่เป็น โอ เอส ที
อืม
ของชลัน
อืม
ใช่ครับ ชื่อเพลงว่าเอาไหนนะครับผมก็ได้พี่แอมมาแต่งก็ฟังรอบแรกรู้สึกเพราะมากเลยครับ เพราะว่าเราเป็นคนชอบฟังดนตรีลอยๆ แบบสบายๆ ใช่ ตอนอ่านแล้วแบบ ขำมาก พี่แอมเขารู้แหละเขารู้พอยว่าต้องแบบว่าเอาไปใช้ในซีนไหนอะไรอย่างเงี้ยเขาก็แบบว่าเออให้นึกถึงซีนนั้นเวลาร้องไปด้วย
อืม
เออเราก็นึกถึงซีนนั้นแล้วก็ร้องไปด้วยตาม feel แล้วก็ลอยไปกับ แสงสีเสียงดาวหรือว่าความรู้สึกของตัวเองในซีนนั้นอะไรเงี้ยแล้วก็ไปเข้ากับตัวเพลงไปด้วยอะไรเงี้ย
อ่าแล้วก็ปล่อยออกมาแล้วกระแสก็โอเคเลยเนาะ
ใช่ ทุกคนบอกชอบเพราะว่าเนื้อเสียงมันเข้ากับผมหลายคนบอกอะไรเงี้ยเออ
ก็ไปตามฟังกันได้เนาะ
ใช่ฮะเดี๋ยวก็จะมี เอ็ม วี มาให้ดู ง่ายๆครับผมก็ฝากติดตามด้วย
โอเค หนูเอา
หมดแล้วเหรอ
หนูเอาเลยปะล่ะ
โอเคครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับ
ครับ
Insert
ที่ก่อนหน่อยนะคะ
Welcome to Star Society.